สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผม Ajarn Adam Bradshaw นะครับ
แล้วผมอาจารย์ไมค์บูน่าครับ
แล้ววันนี้จะมาพูดถึงคำว่า present oh yeah ซึ่งมี 3 ความหมายนะครับ จะมาหัวเราะอะไรครับ ไปไกลๆนะฮะ นี่ครับ
เวอร์กันมั้ย
present มี 3 ความหมายก็คือ 1 ปัจจุบัน 2 ของขวัญ 3 ก็คือนำเสนอนั่นเองนะครับ ถ้าจะเป็นนำเสนอนะครับ จะพูดยังไงครับ ให้ชัดเป๊ะเวอร์
ถ้าชัดไปเวอร์แบบฝรั่งแบบสำเนียงอินเตอร์นะครับ ก็อย่างนี้ present
โอ้โห
present ครับ ถูกไหม
น่าตบนะฮะ ไม่ใช่นะฮะ ไม่ใช่นะครับ ต้องพูดว่านำเสนอนะครับ เป๊ะๆนะครับ ก็คือนำเสนออ๋อ ไม่ใช่โอ้
Oh my OMG ครับ
OMG พูดยังไงครับ ให้ชัดเวอร์ครับ
โอเค ขอแก้ตัวอย่างนี้นะครับ present โอเค present จะเน้นพยางค์ที่2นะครับ แล้วก็ตัว s ก็ออกเสียงเป็นตัว z z ครับ
Z oh present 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 แล้วถ้าเป็นคำว่าปัจจุบันล่ะ
ปัจจุบันก็ present โอเค ฟังดีๆนะครับ เน้นพยางค์ไหน present โอเค
เน้นพยางค์แรกนั่นเองครับ present present เปรียบเทียบนะครับ ถ้านำเสนอก็ present present แล้วก็ปัจจุบัน present present แล้วของขวัญล่ะ
ของขวัญก็ present โอเค
โอ้ยผิดนะครับ ของขวัญก็คือข้องขวัญนะไม่ใช่
อดัมอดัมนั่นแหละตะลึงโอเค present เหมือนกับปัจจุบันครับ เหมือนกันเดะเลย present
อ๋อออกเสียงเหมือนกันเป๊ะ เหมือนกันเปรี้ย เหมือนกันเดะเลยถ้างั้นถ้าจะพูดว่าฉันอยากจะนำเสนอของขวัญให้คุณในปัจจุบันนะครับ จะพูดยังไงครับ ให้ชัดเป๊ะเวอร์
อดัมนั่นแหละเวอร์แต่พูดว่าอย่างนี้ครับ I want to present you with the present in the present.
อ๋อ I want to present you with a present in the present โอเค ลองดูอีกครั้งนะครับ I wanna present you with a present in the present. Oh wow อย่างนี้เลยครับ โอเค เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ